ดูดอกไม้ดอกไม้ตรงนู้นขึ้นแล้วจ้ะ วันนี้มาเที่ยวธรรมชาติด้วยกันค่ะ ที่นี่ Finland ค่ะ Mä sanon täällä Suomeen. Tässä Suomessa. Täällä Suomeen. โอ้โห โอ้ยภาษา Finland พี่น้องเอ้ยมันยากยากเด้อคำลงท้ายกับคำขึ้นต้นต้อง ขึ้นต้นอย่างไรต้องลงท้ายให้ถูก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยมันไม่ใช่ภาษาเราเนาะ เหมือนบ้านเราเลยพี่น้องจ๋า คิดถึงบ้านถ้าเป็นเด็กอยู่ที่บ้านเนาะโตนน้ำเนาะแต่อันนี้โตนไม่ได้หรอกค่ะ เย็นเจี๊ยบเพื่อนบ้านยายสนก็น่ารักน่ารักจ้ะบางทีเหงาเหงาแกก็ชวนโซนโซนออกไปเดินเล่นออกไปเดินเดี๋ยวจะพาไปหาจับภาพสวยๆเพื่อนบ้านใจดีค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเดินกันอีกตอนนี้หิมะละลายแล้วมีที่สวยๆค่ะพรุ่งนี้จะเดินขึ้นเขาค่ะจะขับรถไปแล้วก็จะเดินขึ้นเขากันนะ คะพรุ่งนี้
Se on pimeetä.
<laughs> สวัสดีค่ะคุยกันไปกับเพื่อนบ้านสวัสดีทักทายค่ะ Älä kävele liian nopeasti. Minä juoksen. Mutta minä en näe sua. Tämä komella ei näe sua.
Eikö se näe?
Sitten minä juoksen.
Eikö se näe sua?
Joo. Sitten minä juoksen. <laughs> Sinä juoksen sitten kilpailu. Oi, tosi mukava. <laughs> Tässä on hiihtopaikka nyt ei
Ei sitä ei varmaan enää voi.
saa aina.
Se on niin pehmosta.
Joo, ei saa aina. Pehmosta jo. อันนี้เป็นลู่ที่เขาทำให้เล่นสกีค่ะ ทีนี้หิมะมันละลาย ลู่มันก็หายไปแล้วจ้ะ <laughs> ปกติถ้าว่าติดลบหนักๆหนาวๆเนาะค่ะเนาะในช่วงนั้นพวกเราจะมาเดินทับแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาทำลู่เอาไว้ให้ เขาเล่นสกีนั่นเองค่ะ อันนี้ลู่มันหายไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันละลายแล้ว ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อพี่ๆน้องๆจ๋า อยู่ชนบทต่างแดน ต่างประเทศเมืองนอกนอกเมืองพี่น้องเอ้ย มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เราก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ หาอยู่หากินกันตามภาษา มีน้อยกินน้อย มีมากก็กินน้อยถ้าไม่งั้นก็จะไม่เหลือกลับบ้านเรา เดี๋ยวนี้ค่าตั๋วเครื่องบินนะแพงมาก1,000 กว่านะคะ นึกเล่นโตลิปูเลียนกาลิตามาซะเนาะ
Ei voi mennä Thaimaaseen niitä.
Niin, ensi talvella pääsekö minä ollenkaan. Nyt on yli 1000 euroa. Joo.
Yksi meno vaan. Vai onko molemmat? Tulo ja meno.
Joo. Yli 800 euroa. Mutta nyt yli 1000 euroa. 1300. Voi voi voi.
Ai jaa. Ai se on niinkin kallis.
Siksi joo on.
คุยกันเรื่องตั๋วเครื่องบินตั๋วเครื่องบินแพงกลับทุกปีไม่ได้ กลับไปก็ไม่เหลืออะไรเนาะค่ะเนาะไม่เหลือเงินไว้ใช้เนาะ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะก็เสียงนกเสียงหนู
ตอนนี้
นี่แหละค่ะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝาก นี่เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะบางคนบางท่านก็อาจจะคิดว่า โอ้ชีวิตเมืองนอกหรูหราหมาเห่า <laughs> เห่าอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เวลาเพื่อนบ้านจูงหมามาน่ะ โอ้ยไอ้ยังคักอัตคัดคือกัน โอ้ยตีหอบแล้วจ้ะ หุยหุยหุย ลัสจะเมื่อกี้ อ้อนว่าหันห่างกันละ ตอนเดินขึ้นมอนี่ ลิ้นห้อยเลยค่ะ หนาวตั้งแต่เดือนตุลามาป่านนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อนบ้าน ออกไปตรงนู้นละ บ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเอ้ย เรียกให้สวยงามไปแหละชนบทมาสั่นว่า อย่างที่แท้ยายสนเป็นคนบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ว่าใครเด้อว่าแต่ของ นี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่าถ้าว่า หิมะละลายหรือว่ามีความอุ่นออกมาก็จะดีไปหน่อยนึง พวกเราก็จะได้ออกมาเดินกัน ถ้าหนาวจัดๆก็ไม่ไหวก็อยู่แต่ในบ้านก็ ทำให้เรามีโรคแทรกซ้อนนะคะเนาะ เพื่อนบ้านก็เหมือนกันขาติด ขาขวาติดยายสนก็ขาขวาติดเหมือนกันค่ะ ยืดไม่ออก <laughs> หนาวนานเกินอยู่แต่ในบ้านกัน
โอ้โหฟืนเยอะมาก
อันนี้ฟืนเขาใส่ถุงไว้เลยค่ะ อันนี้ถ้าเวลาเขาขายเขาก็ยกขึ้นรถไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ